มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวของคู่จิ้นคู่ใหม่นี้กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เลยนะคะที่มาแรงเอามากๆสำหรับเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทอง นักร้องหมอลำชื่อดังค่ะกับหนุ่มซันวงศธรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมที่ก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าทั้งคู่นี้ได้มีการมาร่วมงานกันจนงานนี้กลายเป็นคู่จิ้นกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเคมีเคใจของทั้งคู่เนี่ยนะคะเวลาที่ FC แฟนคลับเห็นทีไรเนี่ยก็ทำเอาฟินกันไปตามๆกันเลยก็ว่าได้ละค่ะคุณผู้ชมโดยล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสาวแพรวพราวแสงทองก็สาดโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกแล้วซึ่งเจ้าตัวเองนะคะก็ได้มีการมาโพสต์ภาพค่ะคู่กับหนุ่มซันนั่นเองค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับมีการถือช่อดอกไม้ด้วยนะคะที่ทางด้านของ FC แฟนคลับบ้านด้อมเนี่ยส่งมาให้นั่นเองค่ะซึ่งงานนี้ทางด้านของแพรวพราวเองนะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยค่ะว่าขอบคุณบ้านคู่มากๆค่ะส่งดอกไม้มาเซอร์ไพรส์แพรวกับน้องซันนะคะโอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะก็คือโมเมนต์หวานๆน่ารักน่ารักอีกหนึ่งโมเมนต์ของสาวแพรวพราวกับหนุ่มซันเลยก็ว่าได้ค่ะจนงานนี้นะคะคุณผู้ชมก็ทำเอา FC แฟนคลับได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะบางคนก็คอมเมนต์นะคะว่าเอาตรงๆคือกันคักแมนแล้วหลักคู่นี้น่ารักครับน้ำตาทั่วเมืองอุดรแล้ววันนี้โอ๊ยตาคอยอิ่มแล้วบ่ต้องกินข้าวดอกขอให้รักกันนานๆนะคะฟินมากคู่นี้หวานเยิ้มเบยน่ารักค่ะเอาอีกแม่มาอีกคักคักค่อยยังไหวน่ารักที่สุดเลยครับ SP น่ารักจังโอ๊ยตายค่ะแบบนี้หวานคักชัดเจนละสายตาคู่นี้แต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมคะงานนี้นะคะมีคนกดไลค์แล้วก็มีคนกดโกรธอีกด้วยละค่ะซึ่งก็ทำเอา FC แฟนคลับนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์เลยค่ะว่ามีคนกดโกรธทำไมคะเห็นคนมีความสุขร้อนหรอแล้วก็มีรูปภาพของ FC แฟนคลับเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะที่ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวนะคะแล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามากดโกรธกันอีกด้วยพร้อมกับมีข้อความเอาไว้นะคะว่าเห็นคนอื่นมีความสุขไม่ได้ตัวสั่นๆบางคนก็คอมเมนต์แหละค่ะว่าคนอื่นคอมเมนต์ยินดีแต่มีมนุษย์ป้าดิ้นเป็นสัมภเวสีขอส่วนบุญค่อยว่าบอกคืนเลยค่อยเบิ่งจังใดก็บอกอินมันดูไม่ใช่ขออภัยที่คิดต่างนะคะโอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือคอมเมนต์ของเหล่า FC แฟนคลับนะคะรวมถึงเหล่าชาวเน็ตค่ะที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้แหละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่สาวแพรวพราวแสงทองเองนะคะก็สาดโมเมนต์ความหวานค่ะกับหนุ่มซันวงศธรคู่จิ้นคู่ใหม่นี้เองแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่างานนี้มีคนชอบก็มีคนไม่ชอบเป็นธรรมดาแหละค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าต่างคนนะคะก็ต่างความคิดจะให้คนอื่นมาคิดเหมือนเราก็ไม่ได้แหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะทางคู่เนี่ยจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้กับ FC แฟนคลับได้ดูได้ชมกันอีกไหมงานนี้ก็ต้องมารอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ